สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการถอนเงินออกจาก lazada Wallet นะครับผมคือเงิน lazada Wallet เนี่ยเขาจะมี 2 ส่วนคือเงินส่วนที่เราเติมเข้าไปกับส่วนเงินที่เป็นเงินคืนนะครับ คือตัวเงินคืนเนี่ยเราสามารถถอนออกมาแบบง่ายๆนะครับคือกดถอนเงินปุ๊บเราถอนได้เลย แต่ตัวเงินเติมเงินเนี่ยการถอนมันยุ่งยากกว่านั้นนะครับถามว่าทำไมผมต้องเติมเงินไปเยอะขนาดนี้คือผมกดสั่งซื้อสินค้าซึ่งเป็นการกดผิดนะ เงินก็เลยถูกเติมเข้าไปอัตโนมัติผมก็เลยต้องกดยกเลิกพอยกเลิกปุ๊บมันก็กลายเป็นเงินเติมไม่ใช่เงินที่เป็นเงินคืนเดี๋ยวมาดูวิธีกันครับผม ผมเริ่มตั้งแต่ step แรกเลยนะคือหน้า Lazada นะกดที่บัญชีกดเสร็จปุ๊บเราก็กดที่ lazada wallet นะครับแล้วก็กดไปที่จำนวนเงิน เขาก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับที่บอกต่างๆอันนี้มันงงๆหน่อยบางทีเข้ามาก็ภาษาอังกฤษก็ภาษาไทยก็ไม่แน่ใจทำไมเดี๋ยวผมจะพยายามกดให้เป็นภาษาไทยให้ได้อ่ะภาษาไทยละ ก็กดที่ถอนเงินนะครับเขาก็จะมีเงินเติมกับเงินคืนผมก็เลือก เงินเติมซึ่งเงินเติมเนี่ยจะเลือกไม่ได้ให้เรากดเนี่ยครับเขาจะมีส้มๆขึ้นมานะครับเราก็กดเลยนะครับเขาจะพามาหน้านี้นะครับสำหรับการถอนเงินเติมนะครับใช้เวลาถอน 3-5 วันนะครับ แล้วจะต้องมีหลักฐานต่างๆด้วยนะครับมาดูกันเลยครับเราก็กดเนี่ยครับกรอกแบบฟอร์มเขาก็จะเด้งขึ้นมาปุ๊บ เราก็ต้องเลือกว่าจะคืนผ่านอะไรซึ่งเขามีเฉพาะคืนผ่านบัญชีธนาคารนะครับ ต่อมานะครับมี2อย่างที่ต้องแนบไปด้วยนะครับคือสำเนาบัตรประชาชนนะครับที่จะต้องเห็นข้อมูลของเราอย่างชัดเจนนะครับชื่อต่างๆตัวเลขนะครับแล้วก็ตัวสำเนาหน้า book bank นะครับหน้าที่เปิดขึ้นมานะครับคือเห็นชื่อธนาคารชื่อบัญชีเลขที่บัญชีอย่างชัดเจนนะครับเราก็สามารถใช้กล้องมือถือเนี่ยถ่ายแล้วก็แนบรูปเข้าไปได้ครับเรียบร้อยเราก็ใส่อีเมลสำหรับติดต่อกลับลงไปแล้วก็กดยืนยันส่งเขาจะขึ้นมาส่งคำร้องเรียบร้อยแค่นี้ครับที่เหลือเราก็รอนะครับให้ทาง Lazada ติดต่อกลับมาหรือโอนเงินเข้ามาในบัญชีเราแค่นี้เองครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ